สวัสดีครับ ผมเด็กชายพัชรกรยังสวาทตอนนี้ศึกษาอยู่ในระดับชั้นป .5 โรงเรียนพญาไทผมจะมาถ่ายทอดมุมมองของผมในหัวข้อเรื่องพลังเล็กสร้างอนาคตครับ ทุกท่านทราบไหมครับว่าก่อนหน้านี้ โรงงาน โรงแรม โรงพยาบาลได้ปล่อยน้ำเสียออกมาเป็นจำนวนมาก ซึ่งส่งผลกระทบแก่การดำรงชีวิตของสัตว์น้ำสัตว์บกและมนุษย์ จนทำให้เกิดการเจ็บป่วยและล้มตายได้ครับ ดังนั้นการบำบัดน้ำเสียก่อนที่สถานที่เหล่านี้จะปล่อยน้ำเสียลงสู่แหล่งน้ำนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นมาก และในวันนี้ผมจะมาเชิญชวนทุกท่านให้ช่วยกันแก้ไขปัญหาน้ำเสีย โดยเริ่มจากพลังเล็กๆ ที่จะช่วยสร้างอนาคตของเราได้ครับ ผมเลือกประดิษฐ์กังหันน้ำโดยมีแรงบันดาลใจมาจากกังหันน้ำชัยพัฒนา ในโครงการพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 โดยเริ่มจากการบำบัดน้ำในบ่อปลาหน้าบ้านของผมครับ ทุกท่านทราบแล้วใช่ไหมครับว่าปัญหาน้ำเสียนั้นส่งผลกระทบต่อธรรมชาติมากเพียงใด เรามาช่วยกันดูแลรักษาโลกของเราไว้คงอยู่ต่อไปเถอะครับด้วยพลังเล็กๆจากตัวเรากันนะครับ กังหันน้ำสามารถหมุนได้จริงๆ พลังเล็กๆอย่างผมยังสามารถทำได้ เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำกันดูนะครับ ขอบคุณครับ